สวัสดีครับวันนี้ผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ ดอท คอม เนาะวันนี้ลูกค้ามาติด รถ KSR นะครับ ใหม่เลยนะครับ ป้ายทะเบียนนะครับ จชชนะครับป้ายทะเบียนหนึ่งสองสามเชียงใหม่เนาะ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับเป็นรถรุ่น New KSR เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบการขโมยกันเนาะ ตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาจะตามคลิปที่ข้างบนนะครับที่เขาขโมยกันทั่วประเทศเนาะมันจะเป็นตัว T นะครับ แหลมๆนะครับเป็นตัว T ลูกค้าถามว่าตัว T เป็นยังไง ตัว T คือตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ครับแล้วเขาไปเจียให้มันแหลมๆเนาะ แล้วก็แทงที่รูกุญแจเนาะ อ่า สมมติเขาเป็นตัว T เจียแหลมแทงที่รูกุญแจแทงปุ๊บ แล้วเขาจะบิดนะครับบิดปุ๊บรูกุญแจจะพังเนาะแล้วเกียร์จะเป็นเกียร์ N เนาะแต่รูกุญแจมันพังละแต่โจรไม่สนใจหรอก ขอให้เป็นเกียร์ N แล้วก็เขาก็สตาร์ทไปได้เลยเนาะ อ่า แต่การขโมยผมนี่พิเศษกับชาวบ้านคือ เราจะมาล็อกปิดเสียงกันนะครับมันจะมีล็อกเปิดเสียงกับล็อกล็อกปิดเสียงเนาะ ล็อกเปิดเสียงก็คือกดล็อกครั้งเดียวนะครับ ผมกดล็อกเดียว กดหนึ่งครั้งนะครับถ้าใครมาโดนรถ รถจะร้องนะครับ เนี่ยตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวจะออกเนาะโดนนิดหน่อยไฟเลี้ยวจะออกแต่ถ้าโดนแรงๆนะครับ มันจะดังยี่สิบวิแล้วก็หยุดไปเนาะ แต่ถ้าเขายังเอากุญแจผีนะครับมาแทงรูกุญแจแล้วก็บิดเนาะแต่เดี๋ยวผมจะล็อกปิดเสียงให้ดูมันกดล็อกปิดเสียงนะครับกดสองครั้งครับ ตึ๊กตึ๊กใครมาโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้องนะครับแต่ไฟเลี้ยวจะออก จะไม่รบกวนชาวบ้านเนาะฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะไม่ร้องนะการขโมยรุ่นอื่นนี่โดนรถหน่อยก็ร้องแล้วเนาะฝนตกฟ้าร้องอะไรก็ร้องละ อันนี้จะร้องต่อเมื่อ มีคนเอากุญแจผีสมมุตินี่เป็นกุญแจผีเนาะเดี๋ยวนี้ แทงที่รูกุญแจเรา มุดเขาแทงปุ๊บแล้วเขาจะบิดนะครับเดี๋ยวเราจะบิดให้ดูเนาะ สมมุติบิดไปแล้วปุ๊บ รถจะร้องรถจะสตาร์ทไม่ติดเนาะบิดกลับ ก็ไม่หยุดนะครับ รถมันจะร้องไม่หยุดแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเนาะถึงบิดกลับก็ร้องไม่หยุดนะมันจะหยุดต่อเมื่อมาปลดที่รีโมทเท่านั้นเนาะ อ่าการขโมยผมมันพิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำนะครับ จุ่มน้ำตากฝนได้เลยเนาะขี่รถตากฝนได้การขโมยรุ่นอื่นที่เขาทำกันไม่ได้ก็คือขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้ารีโมท รีโมทก็พังเนาะพังปุ๊บก็ การขโมยก็เสียเลยเนาะอืมของผมกันน้ำนะขี่รถตากฝนได้เลย อันนี้ติดตั้งไปอีกคันนะครับเดี๋ยวเราจะมากด ล็อกให้ดูนะครับ โอเควันนี้ติดไปอีกคันเนาะเว็บรถ KSR ป้ายทะเบียนหนึ่งสองสามเชียงใหม่เนาะสีเหลืองสวยเลย ถ้าใครอยากติดตั้งก็ เว็บเว็บไซต์ผมนะครับเว็บกันขโมยรถ ดอท คอม นะครับพิมพ์ภาษาไทยไปเลยไม่งั้นก็เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับต่อเชียงใหม่ครับครับ